กี่กิโลนี่
ใส่พริกจักกิโลเนี่ย เป็นถุงเลยเหรอ
เอออ่าเป็นถุงเลยอ่าเอา
อือหือใส่มะแขวนด้วยกลิ่นออก เออกำลังคั่ว
เออใส่เลย
เนี่ย
อ่ะอ้าวยาบำรุงราก
พอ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 
เอาน้ำมันคั่ว น้ำมันที่เจียวหมูเมื่อกี้เนี่ย
อ่า มันหอมดีเอาน้ำมันเจียวหมู
ดีมาก
พอละเธอพอละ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 
เกลือ อันนี้มีมะแขวนด้วย แต่ไม่ใส่เยอะหอมหอมหอมเคยกลิ่นพริกไทยแหละ อ้าวปิด
เป็นกิโลมันแก้มแค่นี้ ถึงเหรอ
แกนี่
อ๋อ
เครื่องพริกป้าแผ่นได้เดียว
ค่ะคนนึงย้ำแบบว่า
ลาบหมูค่ะมัน
ลาบหมูไม่ไม่ไม่เหมือนกันค่ะ หนูมีแต่พริกข้าวคั่วสับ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 หอม เอาโรยลงไปสุดท้ายมากลิ่นมันหายหมด มันจืด
นี่ดู ดูนะ
มันไม่เหมือนทางนี้ ทางนี้ โอ้โห มันบอกว่าสไตล์เดียวกันกับลาบไก่ โอ้ มีสตอด้วย สตอมาจากไหนจ๊ะ เขามาเหรอ ช่วยงาน
เอามาจากอีสานกัน
อันนี้คนให้น้ำมันเย็น
ได้อะป้า
พักให้มันเย็นแล้วรอปรุง เดี๋ยวหมูจะสุกไป
ว่าได้อะป้า
ไม่ได้ค่ะ
ประเภทประคอนได้อยู่กัน
นี่แกนเดียวเอง
เออแกเดี๋ยวปิ้นกับปิ้นกับปิ้นกับทุกอีก
ใจเขาไปได้ทำเลย
เขาบอกเขาบอกกู
แน่
เนี่ยไงบอกกดเอาไง
แล้วไปแน่จ้ะ
ที่ถุง
ถ้าว่าเขามันมันอุ้ยเห็นนะ
ถุงละห้าโล อันนี้มันมันมีถุงเศษมั้ย
เนี่ยเนี่ยถุงเศษฝั่งนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ที่โดนเป็นของอ้อยหมดยก นี่เก้าโลน่ะ มันอย่ายืดตะกึ่งน่ะ แต่ข้างในได้แม่เต็มน่ะ
คนกับแก้วเป็นโป๊ะนะ
นี่คนหลายอ่ะ
ยังยึดไอ้ถุงเออแบบนี้
เพราะว่าเอาถุงปุ่นใหญ่ใส่เอาถุงนี่ไว้
กิโลห้ากิโลต่อกันถุงใหญ่ถุงน้อยจะเห็นไหม
บ่เออ
ถุงห้ากิโลต่อกัน
เขาก็นึกว่านั่นเป็นนั่นคนเดียวอีก
เองเนี่ย
ระวังมัน เลื่อนเลื่อนเข้ามาข้างในหน่อยกลัวจ้ะ
มันจะของกระเด้งเนาะ
โอ้แน่นอนมันกระดกไปกระดกมา
คนไหลอ่ะ
บอกแพ้เอ้ยบอกแพ้
แทนถุงเนาะแทนถุงเนาะ แทนถุงกูนั่นเบิดใส่ข้าวต้มข้าวต้ม
ถ้าใส่ก็หอมมันต้องใส่หลาย
หืมไหน
ข้าวคั่ว ต้องใส่ข้าวคั่วหอมมันหอมต้องใส่หลาย
อืมให้แล้วก็ออม
ใส่จำด้วย
หอมอยู่แล้ว
หอมเครื่องเนาะ ใส่แล้ว
ไปหัวตู้ ได้ได้แบบก็ต้องใช้ถ้วยบอกว่าเอาถ้วยจ้อนเป็นข้าวต้มถึงให้เอาจ้องเนี่ยเอง
ถ้าใส่นักแล้วควรจะดำ
ก็เนาะ
อืมพอแล้ว
ฟังก็เนาะ
ยังยังเขาพุดนะเอ้ยพะเนาะ
ไหน
ฮะ
ฟังก็เนาะ
อืม
อย่างเงี้ย
ใจงานี่สุดก็ใส่แล้วพอแล้วจะดำ
หอมเกลือ
สมุนไพรทั้งหมด
โอ้ นี่หอม หอมเจียว โอ้เป็นถุงเลยหอมเจียว
เครื่องย้ำถ้ามันจางจะได้เติมมาขังเลยเนาะ
เออเออ
นี่กระเทียม
มันก็จะใส่ข้าวต้มน้อยเนาะ
อืมอืม หอมด้วยมันต้องใส่แต่เนาะข้าวคั่วแล้วกันเนาะ
ใส่แหละใส่แหละ โคแล้วเบิดเอาออยเอา
ข้าวหอมเนาะก็ซอยมันละกัน
ย้ำเอ้ยว่าย้ำพอสีท่าว่าถ้ามันเป็นเหลืองเอาตักไว้ปลูกบนเพนผักก็ดี อ๋อ โคแล้ว
หอมจะเหลือคือว่าเออ
อืมพอสีท่าอีกเนาะ
อืม ถ้าจะตักไว้ตักไว้ดิบเลยนะ
ใส่ตัวน้ำหมดแล้วคือ ผงชุบ
อันเลือดหันเลือดท่านอะไรกัน
อันแรกใส่แล้วแล้ว พอเราอีกเนี่ยใส่ไหลมันก็ความแหละ
เดี๋ยวว่าไปใส่เกลือเนอะกลัวมันเค็ม
ใส่แล้ว
กระเด้งคว่ำเปิดโจนเป็นตา
หน่อยเดียวนั่งหน่อยเดียวเด้อ
ถ้าบักคำมันก็กินก็ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวสักหน่อยน้ำของหมูก็จะออกเนาะ
อันนี้อาจจะหรือว่ามาจากไต้หวันได้นะเนี่ย
เหรอ โอ้ไม่น่าล่ะ
ไต้หวันเขาไปตัดปูน
แต่เราเอามาทำตักกับข้าว
เรามาทำกับข้าวเหมาะเลย
ใส่นู่นน่ะนิ้วเลย
ย้ำแล้วย้ำแล้ว